สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เกียร์หนึ่งมาทางขวาขึ้นบนสุด
มาตั้งนี้ได้ได้ได้เกียร์หนึ่งตัวอยู่ตั้งแค่กะ
อันนั้นมารับปิกอัพอันนี้มาอีแตน
อ้าวกับปิกอัพไม่เอาไปตั้งแค่นี้แต่มาตั้งแค่
จะไปเถียงกันอันนี้ เนี่ยก่อนจะไปขับรถปิกอัพนะครับอีแตนมันจ้างก่อน อันขวาสุดป่ะนะนั่นคันเร่งเออหน้าคันเร่งอันกลางนี่เบรก นี่คาดนี่นะ
อืม
คาด สตาร์ทก็ไม่
จะได้
ดึงเกียร์นี่ดึงเกียร์นี่ ดึงเกียร์ขึ้นบิดกุญแจดึงแข็งๆ ดึงจุกๆอ่ะ เออกด กลับมาถึงกันไงอ่ะเออเอาไหม เอาไปไปอีก เออ อันนี้ยังคันเร่งเว้ยไหนคันเร่ง อันนั้นมันเบรกคันเร่ง แล้วขวามันก็คันเร่งเนี่ยเออ อันนี้อันนี้คาดต้องยำคาด
เออ
ก่อนจะใส่เกียร์ต้องยำคาด ครับถ้าปล่อยคาดแล้วรถจะออกตัวเลยนะ
เออ
อ่านี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งมาทางขวาขึ้นบนสุด
มาตั้งนี้ได้ได้ได้เกียร์หนึ่งตัวอยู่ตั้งแค่กะ
อันนั้นมารับปิกอัพอันนี้มาอีแตน
อ้าวกับปิกอัพไม่เอาไปตั้งแค่นี้แต่มาตั้งแค่
จะไปเถียงกันอันนี้ อันนี้เขานี่เกียร์ห้าพุทธะ อันนี้เกียร์หนึ่งไปขวาสุดขึ้นบนเกียร์สองลงลุ่มเกียร์สามมาตั้งกลางขึ้นบน เกียร์สี่ตั้งกลางลงลุ่มเกียร์ห้าบนซ้ายสุด
เออ
แล้วก็เอาลงซ้ายสุดนี่เกียร์ถอย
ถอย
เอาใส่เกียร์หนึ่ง ยำคาดยำจุ่มจม ไปทางขวาเอาเข้าเกียร์หนึ่ง ปล่อยแห้งกะ
มันหมดไป
ยำคาดยังไงกะ
มันหมดเอา
โอ้ เอาไหมเดี๋ยวกัน เอาไหมยำคาด
ยอมแล้ว
ยำแฮม เออไม่ได้กินนะทีนี้
ยำจุกแล้วของมันมาได้อะ
เอาเอาละค่อยๆปล่อยไหนค่อยๆปล่อย เอาปล่อยคาด ปล่อยคาดกะ กับปล่อยกับปล่อยมันไปไปยังเออมา เอากำนี้ เบรกก่อน ยังเบรก อันนั้นคันเร่งยังเบรกยังเบรกเบรกกะ ยังเบรกกะยังบอกยังละ เออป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 อยังแมงยังเบรก เออยังเบรก ยังเบรกโอ้สั่งการเรื่องไปแล้ว เนี่ยก่อนจะไปขับรถปิกอัพนะครับอีแตนมันจ้างก่อน อันขวาสุดป่ะนะนั่นคันเร่งเออหน้าคันเร่งอันกลางนี่เบรก นี่คาดนี่นะ
อืม
คาด สตาร์ทก็ไม่ ดึงเกียร์นี่ดึงเกียร์นี่
จะได้
ดึงเกียร์ขึ้นบิดกุญแจดึงแข็งๆดึงจุกๆอ่ะ เออกด กลับมาถึงกันไงนะเออเอาไหม เอาไปไปอีก เออ อันนี้ยังคันเร่งไว้ไหนคันเร่ง อันนั้นมันเบรกคันเร่ง แล้วขวามันก็คันเร่งเนี่ยเออ อันนี้อันนี้คาดต้องยำคาด
เออ
ก่อนจะใส่เกียร์ต้องยำคาด ครับถ้าปล่อยคาดแล้วรถจะออกตัวเลยนะ
เออ
อ่านี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งมาทางขวาขึ้นบนสุด
มาตั้งนี้ได้ได้ได้เกียร์หนึ่งก็อยู่ตั้งแค่กัน
อันนั้นมารับปิกอัพอันนี้มาอีแตน
อ้าวกับปิกอัพไม่เอาไปตั้งแค่นี้แต่มาตั้งแค่
จะไปเถียงกันอันนี้ อันนี้เขานี่เกียร์ห้าพุทธะ อันนี้เกียร์หนึ่งไปขวาสุดขึ้นบนเกียร์สองลงลุ่มเกียร์สามมาตั้งกลางขึ้นบน เกียร์สี่ตั้งกลางลงลุ่มเกียร์ห้าบนซ้ายสุด
เออ
แล้วก็เอาลงซ้ายสุดนี่เกียร์ถอย
ถอย
เอาใส่เกียร์หนึ่ง ยำคาดยำจุ่มจม ไปทางขวาเอาเข้าเกียร์หนึ่ง ปล่อยแห้งกะ
มันบอกไป
ยำคาดยังไงกะ
มันบอกเอา
โอ้
ไป
เอาไหมเดี๋ยวกัน เอาไหมยำคาด
ยอมแล้ว
ยำแฮม เออไม่ได้กินนะทีนี้
ยำยกแล้วของมันมาได้อะ
เอาเข้าละค่อยๆปล่อยไหนค่อยๆปล่อย เอาปล่อยคาด ปล่อยคาดกะ กับปล่อยกับปล่อยมันไปไปยังเออนะ เอากำนี้ เบรกก่อน ยังเบรก อันนั้นคันเร่งยังเบรกยังเบรกเบรกกะ ยังเบรกกะยังบอกยังละ เออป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 อยังแมนยังแมน เออยังเบรก ยังเบรกโอ้ตายตายเนี่ยไปแล้ว